ไรเดอร์หลายคนบอกว่า โอ๊ยผมก็เจอ
ครับ
คือมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ เป็นไรเดอร์ที่จังหวัดภูเก็ต รับงานไปคือลูกค้าเนี่ยเรียกผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
ว่าจะใช้บริการมอเตอร์ไซค์จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่งไปข้างนอก ปรากฏว่าไรเดอร์ก็ไปถึงบ้านปุ๊บ พี่ครับผมมาถึงแล้วอ่ะน้องๆเข้ามารอข้างในก่อน
อา
เข้ามารอข้างในก่อนสักพักหนึ่งไรเดอร์บอกไม่เป็นไรพี่ผมรอข้างนอกได้ สักพักเอาใหม่ครับ บอกน้องซ่อมฝักบัวเป็นหรือเปล่า
หือ
ทีเนี้ยมันไม่ใช่งานของไรเดอร์แล้ว
ตามช่างไหมอะ?
อ่าการซ่อมฝักบัวเนี่ยน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่รับงานแบบนี้ ส่งกลับมาใหม่ หนึ่งพัน ได้ไหมอ่ามันเริ่มชัดมากขึ้น <laughs> ไม่ใช่แค่ซ่อมฝักบัวแล้วนะครับ งานนี้มันจะเลยเถิดไปถึงเรื่องอื่นแล้วฟังไรเดอร์เล่าหน่อยครับ
ครับ ก็โทรมาใหม่ บอกว่าน้องครับ ซ่อมฝักบัวในห้องน้ำเป็นหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าไม่เป็น ไม่เป็นผมคือยืนยันแล้วว่าจะไม่เข้าบ้าน ลูกค้าก็ส่งมาพันหนึ่งผมผมผมก็คิดแล้วอ่ะ ชัดเจนเลยชัดเจนเลยแบบ บางที
อ่ะพูดง่ายๆ จ่ายพันหนึ่งอยากมีเซ็กกับน้องนะนี่คือเจตนาของลูกค้า
เออ
คือเนี่ยน้องไรเดอร์เขาบอกว่าผมก็อยากจะ
ก็คือลูกค้าเรียกแกร็บวินใช่ไหมแล้วก็วินมาเข้าผม
ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนเพื่อนไรเดอร์ด้วยกันเพราะเอาจริงผมไม่ใช่คนแรก
แล้วพอเข้าปุ๊บลูกค้าก็ทักแชทมาบอกว่า
ครับ
ที่เจอลูกค้าออกอุบายอะไรแบบนี้
รอลูกค้าสิบนาที
เริ่มต้นตั้งต้นเล่าย้อนนิดเดียวคุณผู้ชม ลูกค้าผู้ชายผิวขาวน้องบอกนะผิวขาวเนี่ยกดแอปมาแล้วก็บอกว่าใช้บริการจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกนี่แหละ
อืม
แล้วน้องก็ไปถึงหน้าบ้าน คือพอไปถึงลูกค้าบอกให้รอสิบนาทีเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะ
ครับ
ก็คือลูกค้าเรียกแกร็บวินใช่ไหมแล้วก็วินมาเข้าผม
แล้วก็น้องก็ไม่รอนะน้องก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยโทรบอกผมแล้วกัน
แล้วพอเข้าปุ๊บลูกค้าก็ทักแชทมาบอกว่า
สักพักลูกค้าโทรมาบอกบอกเฮ้ยน้องเข้ามารอในบ้านไหม
รอลูกค้าสิบนาที
เออ
จะได้ไม่ต้องไปนั่งแดดแดดแบบนั่งตากแดดข้างนอกมันร้อนไง
ได้ไหมเขากำลังอาบน้ำผมบอกว่ารอได้
น้องบอกไม่เป็นไรพี่เพราะว่าไรเดอร์เขาก็มีวิธีคิดนะบอกว่า
หลังจากนั้นครับ
หนึ่ง
ผมก็
คือถ้าเข้าไปในบ้านลูกค้า
ให้เบอร์โทรลูกค้าไป
เออ
แล้วของในบ้านลูกค้าหาย
บอกว่าถ้าเกิดว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ให้โทรมาเบอร์นี้
หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคนที่ซวยสุดคือไรเดอร์นะ
ผมไม่แชทไป เมื่อหลังจากนั้นผมก็ขี่
กับตัวเขาเนี่ยแหละ
ใช่
ยังไม่หมดนะสักพักโทรกลับมาครับครั้งนี้บอกว่าน้องๆซ่อมฝักบัวเป็นไหม
รถออกไป แบบเหมือนกับขี่ไปเรื่อยแล้วสักพักหนึ่งครับลูกค้าก็โทรมาบอกว่า
เดี๋ยวให้ ห้าร้อย
ให้ผมนะครับ
เออ
พอเขาปฏิเสธไป
ไปรอหน้าบ้านเขาผมก็ขี่ไปจอดครับ
ส่งข้อความมาสั้น
ปุ๊บ
ๆ หนึ่งพัน
เขาเดินออกมา
อืม
เท่านั้นแหละครับ เนี่ย หนึ่งพัน เขาบอกเห็นปุ๊บ ชัดเจนแล้ว
รู้เลย
เจตนาของลูกค้าคนนี้มันไม่ปกติแล้ว ก็เลยขอครับ ขอให้ลูกค้าช่วยกดยกเลิกออเดอร์ในการบอกให้มารับได้ไหมเดี๋ยวมันจะเสียงานเอา
เออ อ่า ถูกต้อง
แล้วเขาก็กลัวด้วยนะครับ
ครับ
สุดท้ายติดต่อไปคุยกับเจ้าตัวมา
ก็คือลูกค้าเรียกแกร็บวินใช่ไหมแล้วก็วินมาเข้าผม
เขาบอกว่าก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเตือนทุกคน
แล้วพอเข้าปุ๊บลูกค้า
อืม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ก็ทักแชทขี่รถ
เพราะว่า
ที่เกิดกับ
ไปหน้าบ้าน
ถ้าเกิด
ไรเดอร์
อ่าใช่เพราะว่าถ้าเกิดถามเพื่อนไรเดอร์ด้วยกันคุณผู้ชมมันจะมีวิธีการเสนอ
ลูกค้าก็เดินออกมา
อืม
เสนอไปยังไรเดอร์คุณผู้ชมอย่างเช่นก็ส่งข้อความหรืออาจจะถามตรงๆตอนที่เริ่มต้นจากการใช้บริการจริงแหละ
ใช่
ให้เอาอาหารมาส่งแล้วพอเจอหน้าเจอตาปุ๊บก็จะถามว่ารับงานเสริมไหม
โอ้
เอออะไรอย่างเงี้ยคือไรเดอร์นี่เขาก็เล่ากันเนาะเป็นประสบการณ์ของไรเดอร์ที่เขาเจอแบบนี้แต่กับน้องคนนี้ที่เป็นไรเดอร์ที่ภูเก็ตเพิ่งมาเจอกับตัวเองก็เลยตกใจขอเล่าเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นครับ
อา
เห็นนะครับในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นแบบในทางเพจ Facebook อะไรต่างๆเห็นเหมือนกับ บางคนนะครับแบบ
มีการแชร์กัน
ทักทักมาเหมือนกับลูกค้าทักมาว่าน้องครับรับงานพิเศษไหม
อ๋อ
ขอจับได้ไหมอะไรประมาณนั้น ถึงแบบไม่ได้คิดตอนแรกไม่ได้ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอเข้ากับตัว
อืม
พอเจอเข้ากับตัวก็ก็อึ้งนิดนึงแต่ก็ในใจก็เออไม่เป็นไร
อืม
ไม่ได้มีอะไรมากบางคนนะครับ
นี่ยังดีนะที่น้องไรเดอร์เนี่ยเขาไม่ต่อยกลับ
เออ นั่นน่ะสิ
<laughs> ใช่ไหมเออ
เออ อ้าว อย่าไปทำนะครับ อะไรแบบนี้ คือ คือเขาก็มีอาชีพที่สุจริต แล้วเขาก็ภูมิใจในอาชีพของเขาอยู่แล้ว
ใช่
ทำแบบนี้มันถือว่าเป็นการหยามเหยียดศักดิ์ศรีกันเหมือนกันนะ
ครับ
ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store